อาจารย์ครับ จะรักษาใบอ่อนที่ออกมาเนี่ยช่วงไหนใบฉีดช่วงไหนดีที่สุด
อ่ะปีแดงๆคุณต้องพ่นฆ่าแมลงแล้วไม่ใช่
ปีแดงคือประมาณนี้ใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่มารออย่างนี้แล้วพ่นนะฮะ
อย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
แล้วก็ไปโทษบริษัทร้านเขาว่ายาไม่ดีเลย
นี่ฮะนี่ถูกไหมฮะ
ปีแดงอันนี้ไม่ได้แล้วฮะใบเป็นหางดาบคุณฉีดไม่ทันแล้ว
แดงคือประมาณนี้เลย
คุณต้องปีแดงๆปีแดงๆก็คือหาปีแดงๆจนถึงหางปลาทู หางปลาทูคือระยะนี้น้องยิน นี่คือหางปลาทู
นะฮะระยะนี้นะฮะจัดเลยจัดเลย
ต้องฉีดแล้วนะอย่างนี้ต้องฉีดแล้วอันนี้ออกแหมนะอ่ะอย่างนี้ต้องฉีดแล้วนะ
เพราะอันนี้ไม่
ยาฆ่าแมลง
แสดงแปลงนี้ไม่ได้ฉีดเลย
อ่ะแอร์บัตตีมาวันซืน
ไม่ทัน
แต่บัต
จัดการไม่ทัน
นะฮะห้าล้อใหญ่แค่นี้ไม่ได้แล้วเห็นไหมฮะ
ระยะนี้นะฮะ ให้มันกินแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้ามันยังไม่กินมันก็เริ่มอ้าแล้วมันก็เข้าไปซุกอยู่ในนี้ถ้าเกิดเสียงดังโครมครามเพราะนั้นฉีดยายังไงก็ไม่ตายนึกภาพไหม
ไปแล้ว อ่ามันกินไปแล้ว นี่พอ
แมลงมันหลบ
นะครับคือระยะนี้นะครับที่ต้องฉีดยา
เนี่ยต้องฉีดอย่างเงี้ยคุณต้องฉีดยาฆ่าแมลงแล้วนะเนี่ย
โอเคนะครับระยะนี้นะครับสมาชิกดูนะฮะ
อ่า
คนที่ได้จากรักษาใบอ่อนนะฮะควรจะฉีดกี่ครั้งอาจารย์
เนี่ย เนี่ย ยืนยันได้เลยว่าสวนเนี่ย
ไม่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเพื่อนไว้
อ่าคือเกณฑ์อาหารรุ่นเดียวกับผมนั้นเนี่ยผมไม่ฆ่านะคือจริงๆแล้ว
ฉีดกี่ครั้งครับอาจารย์ ทุกกี่วัน
เอาจริงๆไม่ทุกโอ้ตำราทุกกี่วันไม่มีส่วนนี้คือพอปีอย่างนี้ผมฉีดฉีดแล้วผมทิ้งยาวเลย นะจนแบพอแบปุ๊บเรามาเดินดูอีกว่ามีแมลง ในปริมาณที่เรารับได้ไหมถ้ารับได้ผมไม่ฉีดถ้ารับไม่ได้ผมอาจจะฉีดหนึ่งทีแต่ส่วนใหญ่ทีเดียวเลิกเลย
มีอะไรบ้างที่จะต้องป้องกันเขา
โอเมไซเปอร์ผมฉีดอย่างเดียวโอเมไซเปอร์มันเก่งแล้วจักรจันทร์กับเพี้ยไก่แค่นั้น
ไซเปอร์เมทินสามสิบห้าบวกโอเมทเอท
อ่ะโออ่ะใช่ใช่โอเม
นะครับ อาจารย์แล้วอีกปัญหาหนึ่งของภาคใต้เขามีปัญหาไข่ไก่แล้วรัดใบอ่อน
ดี
ช่วงไหนที่จะต้องฉีดจัดการเขา
ไม่ต้องจัดการแล้วเพราะเขาไม่เหลืออะไรแล้วนอนเลย
ไม่ทับวีนะอาจารย์ใบระยะไหนที่ต้องจัดการมันแตกแบบไหนส่วนใหญ่คำถามนี้เยอะมาก
เดี๋ยวมันต้องมันเดี๋ยวเดี๋ยวมีต้นไหนที่มัน เออเนี่ยเนี่ยแตกแล้วเห็นไหม
นี่แตกทุกยอดเลยนะอันนี้คือแตกไปแล้วคือแต่งไปแล้วแต่แตกไปแล้วนะฮะ
ตัวนี้หนูตัวนี้ตัวนี้นี่ เอาอย่างนี้ดีกว่าอ่านี่นี่ตัวเล็กนี่เห็นเห็นชัดอ่ะเอาเอาตัวเล็กเป็นเป็นเป็นเคสตัวอย่างอ่ะให้ดูตัวนี้
อ่าโอเค ครับ
ผมเล่นนี่เลย ถ้า ในกรณีที่ภาคใต้นะฮะไม่ตายอะตะวันออกตกเหนือใต้เหมือนกันหมดเคสเดียวกัน นี่คือระยะที่เราควรจะฉีดหรือไม่ฉีดหรือ สมมุติตอนนี้ลูกไข่ไก่ไข่ห่านสรุปง่ายๆว่ายังไม่มีเมล็ดเนี่ยหรือป๋องนมถ้าคุณไปฉีดบล็อกใบระยะนี้ คุณ ได้ฉีด ได้ฉีดนะครับผมบอกเลยคุณไม่ได้อะไรเลยนี่มันแค่เริ่ม
ฉีด ครับ
เริ่มเริ่มตั้งปีเริ่มปีปีแดงๆถ้าคุณฉีดตอนนี้คุณฉีดเพื่ออะไรถ้าคุณจะฉีดบล็อกโครงสร้างของใบเขามีใบให้รองรับ
โอเคครับอาจารย์อันนี้คือไม่แนะนำฉีดถูกไหมฮะ
ฉีดได้แต่ไม่ได้อะไรเลยแต่ทุกคนพอเห็นอย่างเงี้ยทุกคนตกใจกลัวลูกร่วงนี่
ไม่ได้ ครับ ใช่ใช่แต่อันนี้อันนี้ฉีดสำหรับทุเรียนเล็กที่เริ่มแตกใบอ่อน
ฉีดตอนนี้ แต่อย่างเงี้ยคือถ้าฉีดยาฆ่าแมลงอ่าแต่ถ้าจะฉีดบล็อกโครงสร้างของใบผมบอกเลยคุณต้องรอมา
ป้องกันยาแมลงใช่ครับ
อันนี้คือใบคู่แรกถูกไหมตามที่ผมคุยเห็นไหมเนี่ยใบคู่แรกของยอด ตอนเนี้ย ถามว่าวันนี้ฉีดได้ไหมถ้าถามผมว่าถ้า ทุเรียนมีลูกไข่ไก่ไข่ห่านหรือยังไม่มีเมล็ดเนี่ยแล้วมันแตกใบอ่อนมาถ้าระยะนี้โดยเฉลี่ยอย่างนี้นี่คือใบคู่แรกนะใบคู่แรกเห็นไหมจริงๆถ้าเป็นผมผมรออีกสามวันแล้วค่อยมาฉีด
ก็คือให้มันพัฒนากว่านี้ให้มันกลางกว่านี้นิดนึงให้มันกลางกว่านี้นิดนึง
ใช่ กลางไม่ได้ให้มันเป็นใบดาบให้ได้ก่อนแล้วใบนี้ก็จะเริ่มเป็นใบแล้วบล็อก
แล้วก็บล็อกให้มันแก่ห้ามยาว
พอฉีดไปปุ๊บ ปุ๋ยที่เราบล็อกเป็นปุ๋ยตัวกลางมันจะเข้าไปตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ถ้าเราฉีดตอนนี้
ไม่ได้นะครับยังไม่ได้ต้องต้องกลางกว่านี้นิดนึงถูกไหมอาจารย์ต้องกลางกว่านี้นิด
มันเข้าใบแก่ ต้องใหญ่กว่านี้นิดนึงอ่า
นึงนิดนึง ต้องกลางกว่านี้นิดนึง
เห็นไหม ถ้าเป็นอย่างนี้ท่านไหนที่ยังมีลูกมีอะไรภาคใต้ทำไมฉีดปุ๋ยตัวกลางสูงแล้วไม่เห็นไม่อยู่เลยก็คุณไป
ไม่อยู่เพราะอะไรฝนตกทุกวัน
ไม่เขาไปฉีดช่วงนี้
การแล้วฝนตกทุกวันด้วย
ให้ฉีดช่วงนี้ให้ฉีดเช้าเพลเย็นก็ไม่อยู่
ควรจะต้องควรจะต้องยาวกว่านี้นิดนึงนะฮะจะต้องยาวกว่านี้นิดนึงนะการฉีดบล็อคโครงสร้างใบนะครับ
อยู่ นี่นี่ถ้ายอดอย่างเงี้ยนี่นี่ระยะที่ดีเลย ขอทั้งต้นเฉลี่ยเห็นไหมแต่มันต้นเดียวกันเนี่ยเราให้อย่างนี้ เนี่ยใบอย่างเงี้ย
อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้
เนี่ยเนี่ยต้องเป็นใบอย่างนี้ก่อนพอฉีด
โอเค นะครับนี่นะฮะนี่นะฮะ
พอฉีดปุ๊บพวกนี้มันจะกลางเลย
นี่นะครับ
มันจะกลางเลยใช่ใช่เนี่ยเนี่ย
ระยะนี้นะครับที่จะเป็นการหยุดบล็อคโครงสร้างใบ
เนี่ยโดยโดยรวมเห็นไหม
ให้เขาเขาจะยาวแต่ว่าเขาจะเขาจะโตแต่แก่เล็ก
ไม่ เขาจะแบเลย
แบเลย
เมื่อโดนปุ๋ยตัวกลางเพราะปุ๋ยตัวกลางลงปุ๊บมันมันรีด N ออกอยู่แล้ว เอ็น พี ratio ไงนี่คือจังหวะ ทุกคนที่บอกฉีดแล้วทำไมสามสี่รอบแล้วไม่อยู่
ไม่อยู่
ก็เขาไปฉีดช่วงนี้ ช่วงนี้มันก็ได้ใบแก่ มัน <laughs> ปุ๋ยมันไม่ได้ทำงานที่ใบอ่อนเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะสำคัญมากเลย
โอเค นะครับ
อ่า
คิดว่าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์มากนะครับ
ก็ก็คือถ้าลองดูลองดูเดี๋ยวเพราะว่าเราเราไม่ได้ดูดูดูคำถามอะไรถ้ามีคำถามใครสงสัยมาอีกรอบนึง
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่ถ้าคิดว่าข้อมูลของอาจารย์โกศลเป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ผมยินตาแล้วก็อาจารย์โกศลนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ